อาการปวดหลังที่จะมีความอันตรายนะครับ หรือว่ามีสัญญาณเตือนที่ไม่ดีนะครับจำเป็นต้องมาพบแพทย์ อาการปวดหลังที่จะมีความอันตรายนะครับ หรือว่ามีสัญญาณเตือนที่ไม่ดีนะครับ เช่น อาการปวดหลังไม่ได้ปวดจุดเดียว มีอาการปวดร้าวไปที่ตามจุดอื่นๆ เช่น อาการปวดหลังและร้าวลงขา นอกจากร้าวลงขาแล้วอาจจะมีอาการลักษณะเหมือนเป็นกระแสไฟช็อตลงไปที่ขาที่ปลายเท้า หรือมีอาการชาด้วยนะครับ ยิ่งมีอาการชาร่วมด้วยเนี่ยอันนี้ยิ่งไม่ดี รวมถึงอาการปวดหลังเนี่ยไปส่งผลกระทบต่อระบบปัสสาวะ ระบบอุจจาระมีปัญหาด้วย เช่น ไม่สามารถที่จะกลั้นอุจจาระหรือกลั้นปัสสาวะอยู่ได้ หรืออาการปวดหลังแล้วอาจจะไปร่วมกับอาการในระบบอื่นๆเลย เช่น อาจจะเป็นระบบทางเดินอาหารนะครับ ระบบกลุ่มโรคของสตรีต่างๆนะครับ เช่น ปวดหลังร่วมกับการปวดท้องประจำเดือนร่วมด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นตัวอย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับผม